ปีใหม่ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะ ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง แต่พอต้องกลับมาทำงานแล้วเนี่ย ไหนใครมีอาการซึมเศร้า อ่อนล้า ท้อแท้ ไม่อยากทำงานบ้าง รู้ไหมคะว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่อาการขี้เกียจธรรมดาธรรมดา แต่จริงๆแล้วคืออาการบลูส์ อาการบลูส์เป็นอาการหลังวันหยุดยาวค่ะ ที่หลายคนอาจจะเจออาการเหล่านี้ได้เช่นกัน แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีอาการแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งอาการแรกนะคะที่หลายคนเจอนั่นก็คือ ซึมเศร้า อ่อนล้า ท้อแท้ รู้สึกไม่อยากมาทำงานค่ะ ถึงแม้ว่าวันหยุดจะสามารถผ่อนคลายได้บ้างนะคะ แต่ก็ทำให้เหนื่อยได้เหมือนกัน ถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะคืออาการซึมเศร้าหลังพักร้อน พอมีอาการเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะไปรบกวนการนอน เช่น หลับยาก หลับไม่สนิท แต่ถ้าอยากให้อาการเหล่านี้หายไป แล้วกลับมาสู้งานอีกครั้ง ต้องทำยังไง ข้อแรกนะคะ ต้องให้ความสำคัญกับการพักผ่อนค่ะ การให้เวลากับร่างกายและจิตใจในการฟื้นฟูหลังวันหยุดนะคะ เป็นเรื่องสำคัญ พยายามพักผ่อนให้เพียงพอและให้หยุดพักเมื่อต้องการ ข้อต่อไปนะคะ หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนก่อนนอน เพราะ2สิ่งนี้นะคะ อาจจะรบกวนการนอนหลับได้ค่ะ ดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงสัก 3-4 ชั่วโมงก่อนนอน ข้อต่อไปการออกกำลังกายก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายจะช่วยลดความเครียด ไปเราไปวิ่งกัน ข้อสุดท้ายนะคะ คือการวางแผนในการไปพักผ่อนครั้งต่อไปค่ะ เพราะว่าการวางแผนในการไปเที่ยวนะคะ จะช่วยขจัดความเครียดไม่ให้ฟุ้งซ่าน เพื่อมีเป้าหมายในการรอคอยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ มาดูแลตัวเองและวางแผนในการไปเที่ยวครั้งต่อไปกันค่ะ ไปค่ะ